สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ใน ช่วงการทดลองนะครับ ผมสิผลิตวงจรขึ้นมาวงจรหนึ่งนะครับ ที่มาใส่กับ กล่องรับสัญญาณครับ อันนี้คือกล่องรับสัญญาณนะครับ กล่องรับสัญญาณเนาะ ผมได้แกะออกแล้วครับ บ่ได้ถ่ายไว้เนาะ กล่องรับสัญญาณอันนี้มันใส่ไฟ 220 โวลต์นะครับ ไฟบ้าน นี่ครับ ผมสิมาเปลี่ยนนะครับ ยกชุด supply นี่มันออกนะครับ ให้ใส่ไฟ 12 โวลต์ ใส่ไฟ 12 โวลต์ DC ให้ได้นะครับ ย้ำนะฮะ ที่ใส่ไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ โดยใส่วงจร เพิ่มแรงดันแล้วก็ลดแรงดันนะครับ ซึ่งไฟเลี้ยงของเขานะครับ จะมีจุด บอกไฟเลี้ยงนะครับ ผมได้วัดเบิ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ไฟ 20 โวลต์ครับ เนี่ยมันก็ชัดเนาะ ตรงนี้ไฟ 20 โวลต์ครับ นี่ 9 นี่ 15 โวลต์ นี่ 9 ครับ ฮอด 9 แล้ว นี่ก็คือไฟ 5 โวลต์ครับ ตัวนี้ผมได้วัดแล้วครับ ซึ่งผมสิใส่IC 7815 นะครับ 7815 กับ 7805 ครับ เพราะว่าในวงจรนี้มีไฟ 15 โวลต์ มีไฟ 5 โวลต์ แล้วก็ 20 โวลต์นะครับ ผมก็สิเฮ็ด อันนี้ขึ้นมา นี่ครับ ผมสิใส่ IC 2 ตัวนี้ครับ แล้วอัน 20 โวลต์นี่ผมก็สิลองเอา output ของ 15 กับ 5 มาอนุกรมกันครับ ให้มันเป็น 20 มื้อนี้ก็จะอยู่ในช่วงทดลองนะครับ ซึ่ง ผมก็ สิใช้ปิ้น น้อยๆนี่เฮ็ดทดลองก่อนนะครับ เพราะว่าบ่ได้เข้าไปซื้ออุปกรณ์นะครับ <coughs> ครับ หลักการมันก็ ผมก็บ่ค่อยรู้อิหยังหลายหรอกครับก็ สิลองใช้วิชาความรู้ <laughs> ที่เรียนมานะครับ เดี๋ยวมันเป็นจั่งใดก็ค่อยติดตามกันนะครับ นี่ครับ วงจรผมได้เฮ็ดออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ 15 โวลต์ครับ กับ 5 โวลต์ครับ ซึ่งมาใส่สิเอามาใส่ จุดนี้ครับ 5 โวลต์ กับ 15 โวลต์ ส่วน 20 โวลต์นี่ผมสิไปซื้อ ตัว อัพแรงดันนะครับ อัพแรงดันจาก 12 ให้มันเป็น 20 โวลต์นะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับ กับกล่อง PSI ระบบ 12 โวลต์ครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือจำลองว่าแบตเตอรี่ของผมที่อยู่ที่สิใช้กับระบบนี้นะครับ ที่อยู่ทุ่งนาครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ อาจสิดูบ่สวยดอกครับ แต่ผมเน้นใช้งานครับ สิวัดแบตเตอรี่ว่ามีไฟจักโวลต์นะครับ เดี๋ยวขยับให้เห็นเลยครับ มีบ่ถึง10โวลต์นะครับ ผมตั้งเร่ง50โวลต์นะครับ ไฟประมาณ8โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาเช็คสัญญาณ เช็คแรงดัน output ครับ ของวงจรนี้ ไฟลบอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คือไฟลบของผม ผมก็แตะกาวไว้ มาแตะนี่ครับ ตัวนี้เป็น IC Regulate 77815 ครับ ตอนนี้แรงดันมาแค่8โวลต์นะฮะ มันก็เลยจ่ายออกมาได้ส่ำนี้ครับ ถ้าแม่นแรงดันเกิน15โวลต์เป็น20โวลต์จั่งซี้มันก็สิจ่ายออกมา15โวลต์ครับ ประมาณ15-16โวลต์ นะครับ และตัวนี้เป็น7805ครับ ออกมาอยู่6โวลต์ครับ ตัวบน ซึ่งผมเฮ็ดเป็น2ชุดนะครับ นี่ครับ2ชุดน้อยๆแค่นี้ครับ <laughs> ซึ่งผมสิใส่ลง ตรงนี้ฮะ ภาค supply ตรงนี้ผมต้องเอาออกเบิดเลยครับ จะเฮ็ดเป็นระบบ12โวลต์ แล้วก็จะมี ตัวเพิ่มแรงดันไฟนะครับ เดี๋ยวจะประกอบนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเอาออก เพื่อสิมาต่อเข้าพอร์ตพวกนี้ครับ5โวลต์15โวลต์20โวลต์นะครับ แล้วก็ไปใส่งานจริงครับ เดี๋ยวผมประกอบชุด20โวลต์แล้ว ตัวเพิ่มแรงดัน20โวลต์แล้ว เดี๋ยวผมจะมา ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ใช้งานได้จริงเลยนะครับ จะประกอบเข้าให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับผม ในที่สุดก็ได้มานะครับ Step Up Motor นะครับ นี่ ตัวนี้ สามารถเพิ่มไฟได้ถึง35โวลต์เลยนะครับ ในราคาตัวนี้ราคา80บาทพอดีนะครับ ซื้อในร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปได้เลยนะครับ80บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือ ผมเอิ้นว่า step down นะครับ มันสิ ปรับไฟให้ลดลงนะครับ ตามเบอร์เลยครับ เห็นบ่น้อเบอร์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มื้อนี้อาจเสียงดังแน่นะครับ เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นมีงานแต่งครับ 7805นะครับก็คือไฟ5โวลต์นะครับ IC 7805คือไฟ5โวลต์ครับ อันนี้7815เอ้ย7815นะครับไฟ15โวลต์นะครับ ซึ่งเพราะว่าใน นี้นี่เขาใส่ไฟตามนั้นนะครับ20โวลต์9 15โวลต์9 5โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็คือ15โวลต์กับ5โวลต์นะครับ อัน20โวลต์ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับมาปรับ จูน ให้ไฟอันนี้ออก5โวลต์ให้ออก15โวลต์แล้วก็ ให้ไฟในนี้เป็น20โวลต์นะครับเพื่อสิมาใส่กับวงจรนี้นะครับ วงจรนี้ก็คือ นี่นะครับกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI นะครับ PSI จะมาใส่ให้มันเป็นระบบ12โวลต์นะครับ อันนี้เพิ่มไฟจาก12โวลต์เป็น12ถึง30 35โวลต์นะครับตัวนี้ ครับผมก็จะลงอุปกรณ์เข้าไปเรื่อยๆนะครับชุดนี้ก็ลงไปแล้วนะครับไฟ5โวลต์กับ15โวลต์อยู่นี่ครับ เอาแต่ไฟบวกนะครับกาวใส่เดียวกันกับของ20โวลต์นี่คือ20โวลต์นะครับสีแดง นี่คือกาว นี่ขาเอา output ครับคู่นี้ บวกลบครับบวกลบ input ครับ และส่วนตัวนี้5โวลต์กับ15โวลต์ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีครับ
เราทำเป็นอาจารย์แป้งทำเป็นงานวิจัยมาเรื่อยๆค่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ
อืม
มันคือเทคนิคการผลิตโปรตีนนะคะ
โปรเจกต์ ที่ใส่
ครับ
โดยที่ใช้พืชเป็นแหล่งผลิตเท่านั้นเองค่ะเพียงแต่ว่าโปรตีนเหล่านี้นะคะมันเป็นโปรตีนที่สามารถเอาไปใช้ได้ในหลายๆอย่างเช่น
กล่องนี่ครับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมเป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ผมก็ได้ขีดจากแบตขึ้นไปเลยครับ
ในชุดตรวจเอาไปใช้เป็นยารักษาโรคเอาไปใช้เป็นวัคซีน
เดี๋ยวจะให้ดูภายในกล่องนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ถามว่าวันนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการที่จะเอาไอ้เจ้าไอ้ตัวยาที่มันออกมาจากไอ้ต้นไม้อันเนี้ยเอามาเป็นวัคซีนเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
นี่ครับ
ก็
นี่เป็นชุด
ตอนนี้เราทำการทดสอบใน สัตว์ทดลองนะคะในหนูในลิงเสร็จ
15 โวลต์กับ 5 โวลต์นะครับ
อืม
ไปเรียบร้อยแล้วจริงๆเสร็จไปตั้งแต่เดือนสิงหา
อันนี้เป็นชุด 20 โวลต์นะครับอันนี้
คือออกสกัดมาแล้วเป็นวัคซีนแล้วฉีดแล้วด้วย
คือวัคซีนได้ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะคะคือมีคนถามว่าอาจารย์เพิ่งมาทำหรอบอกไม่ใช่ก็
step up motor นะครับ ผม เอามาอัพไฟให้มันขึ้นเป็น 20 โวลต์ครับ
อาจารย์แป้งก็ ทีมเราก็คือทำกันมาตั้งแต่เดือนกุมภา
ครับ
แล้วก็ได้วัคซีน prototype มาตั้งแต่กุมภา
20 โวลต์แล้วก็เอาไฟ20โวลต์มาใ
อืม
แล้วก็ test เรื่อยมา
ห้
ครับ
ผลในลิงเนี่ยเสร็จสิ้นไปตั้งแต่เดือนสิงหา
7815 ให้แปลงเป็น 15 โวลต์ครับ
เป็นไงฮะผลในลิง
และออกจาก
ผลในลิงก็ผลในหนูในลิงเนี่ยผลกระตุ้นภูมิไม่ได้แตกต่างจากวัคซีนตอนนี้ไฟเซอร์โมเดอร์นาที่เขาใช้กัน
7815 ไป 7805ครับเป็น 5โวลต์ มาใส่ในวงจรนี้ครับ
ในสัตว์ทดลองนะพอเทียบกัน
ก็คือมันสามารถกระตุ้นทำให้สัตว์ทดลองที่ได้รับวัคซีนนะคะมันสร้างภูมิคุ้มกันได้
ใส่ได้ผลครับ สายนี้ 12โวลต์ครับ
เดี๋ยวนะใจเย็นคือเอางี้ก่อนใจเย็นนะครับสรุปตอนนี้วัคซีนเนี่ยมีไฟเซอร์ถูกไหมฮะมีอะไรอีกครับ
ดูครับ ผมจะเอาออกครับ โอ้เห็นบ่ล่ะ
โอ้ยตอนนี้เยอะมากเลยค่ะ
โอ้เยอะมากนะ
เอาไปสักสองสามตัว
ไฟเซอร์
ฟึบ นี่ครับเพื่อออกแล้ว ตอนนี้ก็คือระบบไอ้ที่เป็น5โวลต์ครับ IC ตัวนี้ ยังไฟออกเป็น10โวลต์อยู่ครับผมก็เลย บ่ได้เอาใส่ฮะ บ่ได้มีอุปกรณ์นะครับ ก็เลยเอาไฟ5โวลต์จากอันนี้ไปก่อนครับ นี่ <laughs> ไฟ5โวลต์ติดก่อนหมู่เลยครับ ทีนี้ก็ คีบแบต เพื่อที่สิเปิดครับ
ปลาเก่ง
ผิด ปลาหมอ
เดี๋ยว ปลาปลาเลี้ยงเก่ง
นี่ครับ ในประมาณนี้แหละครับ
ปลาเก่ง
แบตก็ใส่มันก็บ่เปลืองไฟนำนะครับตอนนี้ผมใส่เสียบหัวแรงไว้อยู่
วางก่อน
ปลาอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
ก็ปิด
ปลาวาฬ
ผิดปลาวาฬชุบแป้งทอด ได้ไหมคะ
มื้อนี้ก็บ่แดดนะครับ ประมาณนี้แหละครับ
แล้วปลาอะไรที่ใหญ่กว่าเมื่อกี้
เสร็จเรียบร้อยครับฝาก
ปลายุทธ
วงจรนี้นะครับไป ศึกษา หาความรู้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ